ตามติดแดนใต้กับผมมูฮัมหมัดวาฟีมัดดากากุลครับ มนรจัดเสวนาฐานทุน ห้า ด้านแก้ความยากจนนำร่องในอำเภอสุไหงปาดี เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากของชาวอำเภอสุไหงปาดี ที่ห้องประชุมดรจงรักพลาไสยชั้น สาม สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาสะแหลแม รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม มนรเป็นประธานเปิดการประชุมเสวนาร่วมแสดงความคิดเห็นฐานทุน ห้า ด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากของชาวอำเภอสุไหงปาดี โดยมีดรจงรักพลาไสยนายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ รองศาสตราจารย์พงเพชรมาเกื้อในอำเภอสุไหงปาดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวสันต์พลาไสย ดรวิริยะแต้มแก้วผู้ช่วยผู้อำนวยการภาคใต้สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้ ทั้งนี้ตามที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงบูรณาการ แบบกลไกการมีส่วนร่วมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จ และแม่นยำระดับพื้นที่จังหวัดนราธิวาสประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทำการสำรวจข้อมูลครอบครัวยากจนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์และสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาความยากจน ตลอดจนสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับชุมชน โดยโครงการดังกล่าวได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานบริหาร และจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท สำนักงานสภานโยบายอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ สอวช และหน่วยงานสังกัดกระทรวงการปกครองจังหวัดนราธิวาสพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินการค้นหาสอบทานคนจนและครัวเรือนยากจนในปีที่สองนี้ครอบคลุมครบทั้งจังหวัดนราธิวาสจำนวน สิบ อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอจะแนะ อำเภอตากใบ อำเภอบาเจาะ อำเภอยี่งอ อำเภอระแงะ อำเภอรือสอ อำเภอศรีสาคร อำเภอสุไหงโกลก อำเภอเจาะไอร้อง และอำเภอแว้ง จำนวน เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน จากฐานข้อมูล ที พี แมป สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
การร่วมงานการเตรียมการเนี่ยให้ความ ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับตามกลุ่มเป้าหมายเนี่ย จะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้านในอำเภอสุไหงปดีนะครับนั่นหมายถึงว่า ความเห็นพ้องต้องกันแล้วก็การทำงานร่วมกันเนี่ยหากการพัฒนาเชิงพื้นที่เนี่ย ทางท้องถิ่นเนี่ย ไม่ได้ให้ความสำคัญการดำเนินงานก็จะลำบากใช่ไหมฮะแล้วเนี่ยมาจากที่ดูจากรายชื่อเนี่ย จากห้าสิบท่านเนี่ยมาเกือบสี่สิบท่านนะครับนั่นแปลว่าในหลายๆพื้นที่เนี่ยเห็นพ้องว่าการทำโครงการแก้จนหรือว่านวัตกรรมการวิเคราะห์ข้อมูลของครัวเรือนยากจนเนี่ยอยู่ในฐานข้อมูลเดียวกันของมหาวิทยาลัยกับของท้องถิ่นนั่นแปลว่าการแก้จนถ้าเราใช้ฐานข้อมูลเดียวกัน การทำความเข้าใจของท้องถิ่นกับมหาลัยเนี่ย Database ตัวเดียวกันนวัตกรรมหรือกลไกของเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนที่เข้าไปสนับสนุนเนี่ยก็จะตรงเป้านั่นนั่นหมายความให้เห็นว่าท้องถิ่นได้ประโยชน์ ครัวเรือนยากจนได้ประโยชน์ เหล่านี้ฮะเป็นสิ่งที่เราพยายามพยายามร่วมเป็นจุดเริ่มต้นของ การแก้จนของจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็อย่างที่ทาง ทางจังหวัดได้รับทราบนะครับ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทำ ทั้งอำเภอ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับก็ไม่เคยมีลักษณะโครงการที่ยกทั้งอำเภอไม่มีเลยนะครับเราก็พบว่า สิบสามอำเภอเนี่ย ถ้ากระจายกันทำแต่ละ แต่ละอำเภอเนี่ยการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงสักสักทางหนึ่งทางใดเนี่ย ยากต่อการที่จะเห็น เพราะฉะนั้นโมเดลความสำเร็จที่จะเห็นได้ชัดภายใต้งบประมาณที่จำกัดและใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าเนี่ย สุไหงปาดีเป็นตำบลต้นแบบที่จะ นำร่องแล้วก็ขยายผลนะครับ
จากการดำเนินการโครงการที่ผ่านมาเพื่อรับทราบผลและปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานได้ข้อค้นพบอันเป็นประโยชน์ที่จะสามารถนำมาพัฒนาปรับปรุงทั้งด้านเนื้อหาและการปฏิบัติงานดังนั้นเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ต่อการดำเนินงานกิจกรรมดังกล่าวจึงควรให้มีการประชุมเสวนาร่วมแสดงความคิดเห็นฐานทุนห้าด้านเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากของชาวอำเภอสุไหงปาดีที่จะนำร่องเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงข้อคิดเห็นที่จะสามารถนำไปพัฒนาปรับปรุงการปฏิบัติงานโครงการให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากของชาวอำเภอสุไหงปาดีเป็นขั้นตอนสำคัญในการดำเนินโครงการเพื่อให้ทุกหน่วยงานร่วมแสดงความคิดเห็นอันเป็นประโยชน์ในการนำไปพัฒนาในพื้นที่โดยมีมนรเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนผ่านนวัตกรรมแก้จนทั้งแปดนวัตกรรมประชาชนจะได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐอย่างเท่าเทียมและสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน มูฮัมหมัดวาฟี มาดากากุล สำนักข่าวไว้รายงาน ตามติดแดนใต้ครั้งใหม่ในโอกาสหน้าเวลาเดิมครับ